แล้วเขาเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ครูเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนอะเหมือนหนอนผีเสื้อหนอนผีเสื้ออยู่ในไหนก่อนคะอยู่ในไข่ไข่เสร็จเป็นอะไรคะเป็นหนอนเป็นหนอนเสร็จเป็นดักแด้เป็นดักแด้เนี่ยคือเหมือนวัยรุ่นละที่จะกำลังจะเติบโตโบยบินเป็นผีเสื้อที่จะเป็นผู้ใหญ่ในโลกอนาคตครูถึงบอกว่าใครเจอคอนเทนต์นี้ ยิ่งลูกคุณเด็กยิ่งโชคดีช่วยแชร์ไปให้เยอะที่สุดค่ะแบ่งปันละกันเนาะไม่ใช่อะไรนะครูอยากจะให้คอนเทนต์เนี้ยมีประโยชน์กับผู้คนค่ะเพราะฉะนั้นน่ะหมอประเสริฐหมอเด็กหมอจิตเวชเด็กหมอจิตวิทยาเด็กทุกคนก็เลยบอกว่าเล่นกับลูกให้เยอะที่สุดสามขวบปีแรกเขายังติดตัวเราอยู่เขาอยากให้แม่อุ้มเขาอยากให้แม่กอดเขาอยากให้แม่โอ๋แต่พอลูกเริ่มเดินได้เริ่มพูดได้หมอประเสริฐบอกว่าให้เล่นเล่นเล่นของเล่นที่ดีที่สุดก็คือบนตัวเราเนี่ยแหละโรยตัวลูกหรือว่าเล่นบนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยสร้างความใกล้ชิดสนิทสนมอะแล้วเวลาที่ลูกเติบโตขึ้นอะเวลาจะไปทำผิดอะไรเขาจะไม่กล้าทำผิดเพราะว่าความทรงจำและทุกอย่างที่เขาเคยทำร่วมกับแม่กับพ่อเขาอะมันจะอยู่ในหัวใจเขาคือยังไงลูกคุณไม่ไปไหนถ้าความสัมพันธ์ในวัยเด็กคุณถึงนะ